เอาละครับ คุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Kingdomcash นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแบบ Earn BNB ครับ ซึ่งใครเนี่ยที่ชื่นชอบการ Earn ตัวเหรียญแบบ Stable หรือว่าตัวเหรียญที่เป็น BNB นะ ก็ต้องเกมนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้ซิ่งมากนะ แต่ก็ถือว่าเร็วกว่าเกมพิซซ่าละกันเนาะ เกมนี้เนี่ยมีวิธีการคำนวณ อาร์ โอ ไอ แบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะ ก็คือตัวปราสาทเนี่ยที่เราอัปเกรดใช่ไหมครับมันจะมีระดับหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกอยู่นะ อย่างเช่นเราอัพเท่านี้นะครับ เริ่มต้นที่ สามเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวบ้านเนี่ยเราสามารถทำการคำนวณนะครับ ตัวห้องนะครับ หรือปราสาทตัวนี้นะ สามารถคำนวณได้จากตามนี้เลย อย่างอันแรกเนี่ย tower เนี่ย อันแรกจะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับผม BNB ซึ่งถ้าเกิดว่ารวมแล้วเนี่ย มันก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า อะไรประมาณนี้นะ มันก็อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวแอดก็คือจัดไป สองบวกสาม นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะ ส่วนพูเนี่ยเราสามารถดูได้จากตัวกระดาษขาวตรงนี้นะครับ หรือว่าตัว Audit อันนี้เป็น Audit นะ มีการตรวจสอบแล้ว ซึ่งพบว่ามีการซิ่งนะครับ มีความซิ่ง แต่ถามว่าพูเนี่ยเติมเรื่อยๆนะครับ จากที่ดูอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ ช่วงแรกๆคนก็ยังแบบดูๆอยู่เนาะ แต่แอดมองว่าถ้าตอนหลังๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมูลแบบพิซซ่าได้เหมือนกันนะ เพราะมันเล่นง่ายดี ในส่วนของตัวที่เขาเนี่ยมีการ audit ออกมาเนี่ยจากที่แอดดูนะ เขาก็บอกว่ามันค่อนข้าง high risk นะครับ เพราะว่าตัว อาร์ โอ ไอ ที่เขาบอกมาเนี่ย เออ มันจ่ายจริง แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการฝากเข้าไปเนาะ แล้วเราก็จะได้รับแค่ดอกเบี้ย มันก็เลยมองว่า เออ ไอตัวเงินตัวนี้เนี่ย เราจะต้องทำการเสี่ยงตรงที่ว่าฝากเอาไว้ แล้วเรากินได้แค่ดอกเบี้ยตามที่เขาให้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเลเวลอันนี้ก็ตรวจสอบตามนี้เลยนะ เราก็จะได้ตามนี้นะครับในส่วนของปราสาทตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวการเก็บนะครับ ตัวภาษี ซึ่งตัวปราสาทเนี่ยจะเก็บได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเต็มแล้วเนี่ยเราต้องมากดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้มากกว่า หรือเก็บได้มากขึ้น เราก็ทำการอัปเกรดนะครับ ตามนี้เลยเลเวล ซึ่งมันก็จะบอก BNB อยู่แล้วว่าใช้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือการแลกนะครับ ผมจะอยู่ตรงนี้ นี่ สมมติว่าถ้าเราแลกนะครับ เพชรเนี่ย เราต้องคำนวณดีๆก่อนนะว่าเราจะใช้เท่าไหร่ อย่างเช่นเราจะใช้เท่านี้ อ่า สองพัน เนี่ยครับ เราก็จะได้มาเลยนะ ก็คือเอาด้านบนตัวนี้เนี่ยมาบวกกันนะครับ ระหว่างเพชรว่า สี่สิบ บวก สิบ บวก เก้าสิบ แบบนี้ บวกไปเรื่อยๆจนได้นะครับ ตัวบ้านเนี่ยที่จะอัพเต็ม เราก็จะได้ปราสาทหลังนี้มานะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็เป็นส่วนของการเคลมตัวเหรียญนะครับ ที่เราจะได้ก็คือในส่วนนี้ อ่า มันจะได้เป็นชั่วโมงนะครับ ถ้ามันเต็มนะครับตัวเหรียญตัวนี้เนี่ยเราก็มากดตรงนี้ครับ เราก็จะได้เหรียญตรงนี้เนาะ แล้วพอเราได้เหรียญตัวนี้เนี่ยเราก็กด withdraw ออกมาได้เลยนะครับผม อันนี้ก็รอเวลาไปก่อนเนาะอืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ลองคำนวณดีๆนะ เออถามว่าเกมนี้เนี่ยซิ่งมากไหมครับ ก็ไม่มากนะครับ แต่ว่า pool เนี่ยแอดก็สังเกตมันก็โตเรื่อยๆเนาะเออก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยน่าสนใจนะครับผมอ่ะก็ลองดูนะ เราก็ลองเทียบดูนะครับว่า pool เนี่ยมันโตขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ว่ารู้สึกทำไม เออมันขึ้น สี่สิบห้า แต่ทำไมอันนี้มันขึ้น สามสิบเจ็ด เนี่ย <laughs> แลดูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ เออ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวมันก็ค่อยๆโตขึ้นแหละนะ อันนี้ก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เอ่อพร้อมจะซิ่งนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะ แต่ว่าส่วนตัวแอดก็มารีวิวคลิปให้ดูนะครับสำหรับตัวเกมนี้น่าสนใจตรงที่ว่ามันเหมือนพิซซ่าไง มันก็คือกดแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ตั้งเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็เข้ามากดแค่นั้นเอง มากดรับมากดเคลมแค่นั้นเองนะครับผมจบแล้ว ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สมัครใต้ description ด้านล่างได้เลยนะครับ